ดีใจกับบุ๋มปนัดดาด้วยคนเป็นพันที่สระแก้วมางานเธออะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ค่ะ ค่ะ โอ้คนสระแก้วมางานเยอะมากเลยค่ะมาแบบเป็นพันเลยค่ะก็ตกใจอยู่ค่ะเพราะว่าเราเชิญประมาณ400คนนะคะ
นั่นน่ะสิเรามีถุงยางชีพ400แต่วันนี้คนมาเต็มฮอเลยอะ
เกินพันคนอีกค่ะนะคะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราดีใจค่ะที่เราได้เห็นคือทุกคนอยากมาผ่อนคลายเนาะหลังจากที่เขาตึงเครียดกันมาหลายเดือน4 เดือนเนาะ4 เดือนกับความตึงเครียดตรงนี้นะคะก็ดีใจค่ะแต่ความตึงเครียดในบางปัญหาตรงชายแดนจริงๆก็ยังไม่หมดไปแต่ไม่เป็นไรเราคนไทยเราต้องมีความสุขให้เต็มที่ค่ะ
วันนี้ผมทำอะไรบ้างจ้าสำหรับความสุขที่มอบให้กับพี่น้องชาวสระแก้วนี่ไม่ได้มาแค่อำเภอ
โอ้โห
โคกสูงนะมีอรัญญประเทศมีตาพระยามีหลายๆอำเภอที่ติดชายแดนของสระแก้วมา
เยอะมาก ค่ะ ค่ะก็มามอบถุงก็เรียกกระสอบยังชีพนะคะ
กระสอบใหญ่มาก
ใหญ่มากนะคะเพราะมีข้าวสารต่างหากอีก5 โลนะคะแล้วก็มีเสื้อผ้าจากชีอินแบรนด์มือหนึ่งเลยนะให้แจกให้ฟรีๆกันเลยแล้วก็มีทุนการศึกษาให้เด็กๆนะคะ20 คน
ทุนละ 5,000 เยอะมาก
นะคะ ทุนละ 5,000นะคะแล้วก็มี ให้กับคนพิการที่โดนทุ่นระเบิด
อันนี้สะเทือนใจนะ
ใช่
เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าชาวสระแก้วเนี่ยโดนทุ่นระเบิดที่เขมรแดงเขาวางเอาไว้เมื่อ
คือ
30-40 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนั้นปี 27 28 29 ขาขาด
อืม
ทุกวันนี้เขายังเป็นเหยื
อืม่
อของเขมรแดงที่เป็นคนไทยที่อยู่บนแผ่นดินตัวเองแต่โดน
ใช่ โดนทุ่นระเบิด
ทุ่นระเบิดแล้วขาขาด
ค่ะก็ใช้ชีวิตลำบากก็เลยช่วยนะคะบ้านละ
บุ๋มช่วย
5,000 บาทนะคะคนละ 5,000บาท
เอาเงินส่วนตัวด้วยนี่
เงินส่วนตัวผสมไปเพราะตอนแรกตั้งไว้ 2,000 เพราะมันเกินงบที่วางของมูลนิธิคือทุกอย่างมันต้องเบิกจ่ายมันเป็นรูปแบบของมูลนิธิใช่ไหมมันต้องเบิกจ่ายว่า โครงการนี้ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ทีนี้พอมันเกินปุ๊บก็ตังค์ตัวพอฟังเรื่องราวแล้วมันแบบ
ควักควักควักฉันเห็นเธอควัก
พอฟังเรื่องราวแล้วแบบเราต้องให้อ่ะพี่นะก็เนี่ย
แล้วทำไมต้องช่วยเด็กเด็กให้ทุนละ 5,000 ตั้ง22 ทุน
เพราะว่าบุ๋มเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าการศึกษาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ค่ะบุ๋มเองก็คือหนึ่งในนั้นค่ะที่มีการศึกษาในการนำทางบุ๋มมาจนเป็นบุ๋มปนัดดาในทุกวันนี้ค่ะ
วันนี้มีหลายคนมาช่วยนะมีหนุ่มอนุวัฒน์มีหญิงทิติกามีน้อง
แบมบี้
ปี้
นะคะ
หลายคนหลายคน
มิสยูนิเวิร์สระนองแล้วก็มีอีกหลายคนพี่อรชรก็มา
อรชรเชิญยิ้ม
ค่ะแล้วก็มีจริงๆเยอะเยอะเยอะวันนี้เยอะเลยนะคะ
ทยอยมามอบความสุขก็พูดง่ายๆมีทั้งการแสดง
ใช่ค่ะ นี่ฝนตกคนก็ไม่ถอยนะ
มีทั้งอาหารแล้วก็ไปซื้อแม่ครัวมาแถวนี้
อาหารแบบเจ็ด ก็คือเหมาร้านแถวนี้เลยเพื่อให้เขามีรายได้
โอ้โห
เพราะที่ผ่านมาการท่องเที่ยวคือหยุดนะคะทุกอย่างคือหยุดนะคะเขาก็ไม่มีรายได้มานานมากแล้วก็เลยเนี่ยแหละค่ะก็เลยเหมาเข้ามากันเลยค่ะ
วันนี้เห็นรอยยิ้มของชาวสระแก้วแล้วทุกคนตะโกนบอกกันนะว่าไม่เอาเปิดด่านทุกคนขอบคุณปนัดดาที่มาช่วยและวันนี้เราเห็นรอยยิ้ม
ใช่ สิ่งที่สำคัญคือการให้กำลังใจคนไทยด้วยกันนะคะเพราะว่าอย่างพื้นที่ชายแดนเขาเครียดกันมานานค่ะวันนี้ดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มทุกคนค่ะ
จากนี้ไปทำอะไรต่อเห็นบอกว่าอยากได้ประมาณสัก3 ล้านจะทำถนนจะทำบังเกอร์ให้ทหารอีก
พอลงไปในพื้นที่จริงๆมันมีบางจุดที่เราต้องทำค่ะวันหนึ่งที่สถานการณ์สงบลงบุ๋มจะเล่าให้หมดเลยค่ะว่าเพราะอะไรเราถึงต้องสู้แล้วเราต้องทำกันขนาดนี้แต่บอกได้เลยค่ะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจะลงไปกับเรา คุณต้องภูมิใจอย่างแน่นอน
บางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้เงินรัฐจะมีสสไว้ทำไมมีนักการเมืองไว้ทำไมมีเงินแผ่นดินไว้ทำไมบุ๋มพูดหน่อยในฐานะที่เราเองเนี่ยลงพื้นที่แล้วเราก็ยังช่วยเหลือควบคู่ไปกับทางทีมรัฐนะไม่ใช่ว่าเราทำโดยที่เราข้ามหน้ารัฐหรือว่าข้ามหน้าหน่ว่ย
ไม ทำงานพร้อมกันนะคะเพียงแต่ว่าข้อจำกัดของทางภาครัฐก็มีข้อจำกัดของบุ๋มก็มีบุ๋ม มีพลังประชาชนบุ๋มมีตังเอาพูดตรงๆมีตังแต่บุ๋มไม่มีอำนาจในการสั่งการทางภาครัฐมีอำนาจในการสั่งการแต่เรื่องงบประมาณทุกอย่างมันต้องผ่านการพิจารณานานมากนะคะเมื่อทำสองอย่างพร้อมกันโปรเจกต์บุ๋มถึงไปได้เร็วขนาดนี้ค่ะเราทำงานร่วมกันนะคะอย่าว่าคนใดคนหนึ่งเลยค่ะทุกคนช่วยกันจริงๆค่ะ
กระบวนการ ก็อยากจะใครสนับสนุนบริจาคได้เรียนเชิญเนาะ
ใช่ค่ะมาดูเองก็ได้ค่ะจริงๆแล้วนะคะมาตรงแนวแต่เข้าข้างในไม่ได้นะ
โอ้ลำบากอยากให้มาเลย
เข้าข้างในไม่ได้
เชื่อบุ๋มเถอะดูโซเชียลบุ๋มปนัดดาแล้วก็บริจาคให้เขามาทำงานเขาอาสาอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกพลังใจที่ให้กับบุ๋มมาโดยตลอดนะคะทำให้4 เดือนเต็มนี้เราทำงานได้อย่างเมา
4 เดือนแล้วเหรอ
4 เดือนแล้วค่ะเมามันมากค่ะทีมงานเราทำงานกันมันมาก
คือวันนี้มาเห็นชัดเจนนะคะว่าชาวสระแก้วเนี่ย ได้กำลังใจดีๆแล้ววันนี้บุ๋มก็ได้กำลังใจดีกลับไปเพราะว่ารอยยิ้มเสียงปรบมือจากพี่น้องสระแก้วเยอะมาก
ใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกพลังเลยค่ะขอบคุณทุกรอยยิ้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณบุ๋มด้วยชวนพี่บอยมาร่วมกิจกรรมเป็นพิธีกรให
ขอบคุ้ณค่ะพี่บอย
และเราจะช่วยกันอีกไปในอนาคตนะคะฝากทุกคนให้กำลังใจบุ๋มปนัดดาด้วย
น่ารัก
คอมเมนต์นี้ก็ได้หรือบริจาคผ่านมูลนิธิองค์กรทำดีของเขานะคะ
ขอบคุณค่ะ